ในบางคืนของชีวิต มีงานบางงานที่ไม่ควรรับ มีเงินบางจำนวนที่ไม่ควรแตะ และมีคำเตือนบางคำที่ถ้าใครได้ยินแล้วไม่ฟัง อาจต้องจดจำไปตลอดชีวิต นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่คือบันทึกเหตุการณ์ที่ถูกเล่าซ้ำกันมาหลายสิบปี จากปากของคนฉายหนังกลางแปลง ในคืนหนึ่งของปี พ.ศ. 2531 คืนที่ป่าคำชะโนดไม่ได้เป็นเพียงป่าธรรมดา แต่กลายเป็นเวทีฉายหนังให้ผู้ชมที่ไม่มีใครแน่ใจว่าเป็นคนหรือใครอีกโลกหนึ่ง ย้อนกลับไปในวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2531 ช่วงปลายปีที่อากาศในจังหวัดอุดรธานีเริ่มเย็นจัด ลมหนาวพัดผ่านตัวเมืองในช่วงโพล้เพล้ คุณจำปา คำจันหา เจ้าของหน่วยหนังกลางแปลงชื่อว่า แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ กำลังยืนคุมลูกน้องเก็บเครื่องฉายและจอผ้า หลังจากเสร็จงานฉายหนังตามปกติ หน่วยหนังของคุณจำปาถือเป็นหน่วยดังในยุคนั้น เดินสายฉายหนังตามงานวัด งานบุญ และงานรื่นเริงทั่วภาคอีสาน ทีมงานคุ้นเคยกับการเดินทางกลางคืน คุ้นเคยกับป่า ทุ่ง และทางเปลี่ยว แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในคืนนั้น ไม่มีใครในชีวิตการฉายหนังหลายสิบปีเคยเจอมาก่อน ในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมแยกย้าย ชายกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหา เขาแต่งกายสุภาพ เสื้อผ้าสะอาด ใบหน้าสงบ แต่ดวงตากลับดูนิ่งลึกผิดปกติ ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเรียบว่าอยากจ้างหนังไปฉายที่บ้านวังทอง พื้นที่ใกล้ป่าคำชะโนด พร้อมยื่นเงินค่าจ้างจำนวน 3,500 บาท ซึ่งถือว่าไม่น้อยในยุคนั้น และยังจ่ายล่วงหน้าทันที คุณจำปารับเงินมาด้วยความแปลกใจ เพราะพื้นที่ดังกล่าวไม่ใช่แหล่งจัดงาน ไม่ใช่งานวัด ไม่ใช่งานบุญ แต่เมื่อมีค่าจ้างชัดเจน เขาก็เริ่มฟังรายละเอียด เงื่อนไขของงานในคืนนั้นคือสิ่งที่ทำให้หัวหน้าหน่วยหนังต้องชะงัก ชายลึกลับกำชัดว่าต้องเริ่มฉายหนังตรงเวลา 3 ทุ่มตรง และต้องหยุดฉายก่อนตี 4 ตรง เมื่อถึงเวลานั้นให้เก็บของและออกจากพื้นที่ทันที ห้ามหันหลังกลับไปมอง และห้ามอยู่จนเห็นแสงอาทิตย์ขึ้น คำเตือนนั้นฟังดูประหลาด แต่ในโลกของคนรับจ้าง หลายครั้งคำขอแปลกๆ ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ คุณจำปาจึงรับงานไว้ โดยไม่รู้เลยว่า นี่คือการตัดสินใจที่ลูกน้องบางคนจะไม่มีวันลืม เมื่อถึงเวลาค่ำ รถบรรทุกของหน่วยหนังแจ่มจันทร์ขนเครื่องฉาย จอผ้า และเครื่องปั่นไฟ ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังอำเภอบ้านดุง เส้นทางในสมัยนั้นยังเป็นถนนดินเหลียบป่า เต็มไปด้วยโคลนและหลุมบ่อ แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือ แม้รถจะหนักหลายตัน แต่กลับเคลื่อนตัวไปได้อย่างราบรื่น ไม่มีการติดหล่ม ไม่มีอาการสะดุด ราวกับมีใครบางอย่างจัดเตรียมเส้นทางไว้ล่วงหน้า เมื่อรถจอดถึงจุดนัดหมาย ชายลึกลับคนเดิมยืนรออยู่แล้ว เขาไม่พูดอะไรมาก เพียงกวักมือเรียกให้เข้าไปตั้งจอในลานโล่งกลางทุ่งนา 3 ทุ่มตรง เครื่องฉายเริ่มทำงาน แสงสว่างพุ่งผ่านความมืด กระทบจอผ้าใบสีขาว ในตอนแรก ลานฉายหนังยังว่างเปล่า แต่ไม่นาน ทีมงานเริ่มเห็นเงาคนเดินออกมาจากความมืด ทีละคน สองคน จนกลายเป็นหลักร้อย ผู้ชมทั้งหมดนั่งอย่างเป็นระเบียบ ฝั่งซ้ายเป็นผู้ชาย ฝั่งขวาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่นสีดำเข้ม ผู้ชายสวมเสื้อผ้าสีอ่อน ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงเด็ก หนังดำเนินไปทีละเรื่อง ทั้งหนังตลก หนังบู๊ หนังต่อสู้ แต่ตลอดการฉายไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากผู้ชม ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงวิจารณ์ ทุกคนจ้องจอหนังนิ่งราวกับรูปปั้น ลูกน้องคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนว่า ไม่เคยฉายหนังให้คนดูที่นิ่งขนาดนี้มาก่อน บรรยากาศเริ่มกดดัน เหมือนมีบางอย่างมองกลับมาจากความมืด เมื่อเวลาล่วงเข้าใกล้ตี 4ชายลึกลับเดินเข้ามาสะกิด และพูดเพียงสั้นๆว่าให้หยุดฉาย แล้วรีบเก็บของ เขาเตือนอีกครั้งว่า ถ้าแสงอาทิตย์ขึ้น การออกจากที่นี่จะไม่ง่ายเหมือนตอนมา ทีมงานรีบเก็บอุปกรณ์ ทุกคนทำงานเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความเงียบฉาบรอบตัวหนาขึ้นเรื่อยๆ และในวินาทีนั้น ลูกน้องคนหนึ่งเผลอหันกลับไปมอง สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่า ไม่มีผู้ชมแม้แต่คนเดียว ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเศษขยะ ไม่มีร่องรอยว่ามีคนเป็นร้อยนั่งอยู่ตรงนั้นเมื่อกี่นาทีก่อน เพียงแต่ลานดินกับเงาของต้นคำชะโนดที่ไหวตามแรงลม เมื่อรถบรรทุกออกจากพื้นที่ได้ ลูกน้องหลายคนถึงกับทรุด บางคนร้องไห้ บางคนขอลาออกทันที โดยไม่ขอรับค่าจ้าง ภายหลัง คุณจำปาตรวจสอบข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ ทุกคนยืนยันตรงกันว่า คืนนั้นไม่มีการจัดงานใดๆ และเส้นทางที่รถหน่วยหนังเข้าไป ไม่ใช่ถนนที่รถบรรทุกสามารถผ่านได้ เรื่องราวนี้จึงถูกเล่าขานต่อมาในชื่อว่า ผีจ้างหนัง ผูกโยงกับความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของป่าคำชะโนด ดินแดนที่ผู้คนเชื่อว่า โลกของมนุษย์และโลกของสิ่งที่มองไม่เห็น ซ้อนทับกันอยู่ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ เรื่องนี้ยังคงถูกเล่าซ้ำอยู่ในฐานะคำเตือนว่า บางงานไม่ใช่ทุกคนที่ควรรับ และบางคืนไม่ใช่ทุกสายตาที่มองเห็นสิ่งเดียวกัน